สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิด กล่อง สุ่มเสื้อ เพราะว่าผมซื้อมาด้วยในกล่องนี้ไม่รู้เลยว่าเสื้อมีตัวอะไรบ้าง นี่ ดู ไม่ได้แกะเลยเนี่ย นี่ผมไม่ได้แกะเลย
นี่คำอะไรวะ
ยังคือว่ายังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยแต่มาแกะให้ดูเลยว่ามีเสื้อได้เสื้ออะไรบ้าง
ซื้อมาจากไหน
ลาซาด้าไป search เอาเองนะเสื้อมีกล่องสุ่มไป search ไปก็จะเจอ
กล่องกี่บาท
ปกติที่190แต่ว่าได้ส่วนลด
เป็นโปรโมชั่น
เหลือ360เนี่ย ลาซาด้าแกะเลยนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย
แกะให้
มันไม่เห็นนะเห็นตอนนี้
ไม่เห็นแต่ก็เห็นนะโธ่พี่เอกที่ไปไหนแล้ว ผมเนี่ยคนทำลายล้างอยู่แล้ว ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมรอทำลายล้างอย่างเดียวเลย
เย
เอ้ยโอเค้โอเค
ตอนนี้เรากำลังแกะนะ
โอเค
ตัวแรกก็มาแล้วคิ
ดูจากลาย สองหน้าก็โอเค
ดตัวแรกมาคิดเลย
เอ้ยโอเคพี่เอ้ย
อุ้ยสวยว่ะ
โอเคโอเคโอเคเลยอะพี่ ไปวางไว้ดิพี่
คิดเว้ยตัวแรก
กี่ตัวพี่
คิดอะไรอยู่
6 ตัวแรก
โอ้ยตัวนั้น
วางก็เอ้ยโอเคพี่โอเคโอ
เอาละ
ปั้ม
เคเลย
ถ้ามวยปั้มมาตัวนั้นนะกำลังมาเลยอะ
ป้าย BNC ZL 500
อืมนี่ภาษาตะปาปานี่ว่า
ตะเก็บคู่
ตัวเนี้ยหน้า
ตะเก็บคู่
เออเนี่ยภาษาตะปาปานะใช่ไหม
น่าจะ
สวยนะ
ไม่มีใส่วัดเดี๋ยวลืมใส่วัดน่าจะประมาณ19ไหม
เลย20ตัวนี้
20อยาก27ได้นั่นแหละเรา
19
ตัวนี้โอเคเฮ้ยตัวนี้โอเค
อุ้ยเชี่ยบุตรี นี่มัน
นี่อะไรอะ
บุตรีเนี่ย
บุหรี่ป้ายปั๊มคอ
นี่อะ เสื้อของบุตรีใส่อยู่เนี่ย
น่าจะเสื้อไอ้นี่ไหม
เสื้อซ้อมเนี่ย
เสื้อหนัง
เสื้อหนัง
อืม
ของตัวแรกโอเคในราคา360ตัวนี้น่าได้นะ
เสื้อหนัง
มวยปั้มมวยปั้ม
200 กว่าบาท
อุ้ยแต่
มวยปั้มมวยปั้มมวยปั้ม
ตัวนี้200โอเค
นี่อะ
มวยปั้มเปิดดิ
มันปั้มวะ
อืม
ไม่ใช่มวยปั้มน่าจะเป็นมวยไทย
เฮ้ย
จริงๆ
บัวขาวหรือเปล่า
ไม่ได้กวนตีนด้วยเห็นไหมเนี่ย
เออเยี่ยมมวย
มันน่าจะเป็นอะไรวะเขาเรียกอะไรวะมวยอะไรวะ
ไทยไฟท์อะ
ไทยไฟอ่ะ
UFC
เออ
UFC
มวยกงไหมแปดเหลี่ยม
UFC มวยกงนะ เฮ้ยได้นะ360
ตัวนะ
ป้าย3A
ไม่ใช่ป้ายยาวอ๋อป้ายนี่ อะไรวะ
เอวิลเหรอ เดวิลหรือเอวิลวะ
เดวิลใช่ไหมตัวเนี้ย
เฮ้ย
แอนวิล
3A ป่ะ
แอนวิล
ไม่ใช่
แอนวิล
สีแดงสวยอยู่
แอนวิล
สีแดงตัวนั้นก็สวยอยู่สีแดงอะ
นี่น่าจะเป็นผ้าพื้น
ต้องโชว์ให้ดูด้วย
ทอมมี่
เฮ้ยตัวนี้กูเอา
ผ้าพื้น ได้นะ18มีข้าง ในราคา360ก็โอเค
โอ้ยเบอร์ M แล้ว
นี่ปั๊มคอ คัสตอม
เสื้อวง
เอ้ยเสื้อใหม่เอ้ยได้
เฮ้ย
โอเคเว้ย360
ตัวนี้ดี
ไหน
50ด้วยอเมริกาด้วยตัวเนี้ยแต่เป็นปั๊มคอน่าจะเป็นไม้
ไหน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 
โยนมาดูด้วย
แป๊บนึงพี่เอก
อุ้ย
ลายอะไรอะไรอะไร
ทีมโยนมาให้ดู
แขนเฮ้ย
ลายสวยโอเค
ไอ้แขนอะไรเขาเรียกว่าไม่ใช่แขน
ทีมโยนมาให้ดู
ได้ดิ
ยาวอะ แปดส่วนเหรอ
สามส่วน
เฮ้ยเสื้อวง
สกอตตี้
น่าจะ วง
สกอตตี้
สกอตตี้ทัวร์
นี่ไอ้สัส หน้าเหมือนใหม่ไทยด้วย
หัว
ไม่รู้ว่า
สกอตตี้ร้องเพลงอะไร
ดูใน Google เลย
ใหม่ไทยดูดีๆ
ไม่ใช่เฮียเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาด้วยสกอตตี้ร้องเพลงเฮียอะไรวะไปคิวเดน
ใหม่ไทยเลย
โอเคเอ้ย360ตกตัวนั้นได้300มีแน่ว่าตัวแขนยาวอะนะ300ได้แน่ตัวเนี้ยขอโทรศัพท์มาด้วย
ที่เหลือให้
เฮ้ยพี่เอก
อืม
ไม่ขาดทุนในราคา 3ชุดนี้ไม่ขาด
ชุดนี้ไม่ขาด
ไม่ไปจบดูเลยนะ
เนี่ยชุดเนี้ยขายคืนคุณชุดนู้นได้เลย
อืมใครจะซื้อมะ
โพสต์ขายได้ ตัว100 200
ได้ตรงเนี้ย ผ้าดีด้วย
หน้าหลัง หลังนะหลังแล้วว่า
เออผ้านิ่มดีอ่ะ
ผ้าดีด้วย
จะร้อนตรงสกรีนหน่อย
ผ้า 50
แต่ผ้าโอเคอยู่นะ
มีป้ายปั๊มคอ
อืม
โอเค
นี่ผมชอบไอ้กษัตริย์อันนี้แหละไอ้กษัตริย์อันนี้สุดแล้ว
เคยฟังไหม เนี่ย
ปาร์ตี้อ่ะ
เฮ้ยสกอตตี้สวยนะขายได้นะมีหลังนะเว้ยทัวร์มันนะ
เฮ้ยตัวนี้ตาชาติใส่ได้เว้ย
เขามีคอวินนะ
ทอมมี่ได้ มีบูทลีไม่ชอบแต่ว่าผ้าสวย
เนี่ยไอ้กษัตริย์เนี่ยตาชาติใส่ได้ตัวเนี้ยสวยด้วย
ผ้านิ่ม
เหรอ
ใหญ่เลย
อืมนี่
สกอตตี้เพลงไม่เคยฟังด้วย
อันนี้ได้ไหม
คน
ไม่ดี
ตอนนี้ถือว่ามันแพ็คมาดีปลาไอ้ กล่องที่เหี้ยนั้น
เรา
นัวจัด
เฮ้ยแขนยาวโอเคแขนยาวสวยเลย300ขายได้แขนยาวทอมมี่ขายได้
ตัวนี้ก็พอได้นะ สกอตตี้เนี่ย
ถือว่า
ถือว่า
360ผ่าน
ดีฟ้าไอ้กล่อง แรก
การ์เด้น
ต้องไปด่าเลยเขาทำไมจะทำ YouTube เสือกไปด่าเขาอีก
เดี๋ยวตูดได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ตูด
เรียบร้อย
โอเค360คุ้ม เฉียบ ปิดกล้อง